สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน กระท่อมปลายนาของผมก็เจอน้ำท่วมครับ เพราะว่าฝนตกพายุฝนมา 2 วันแล้วครับ เมื่อวานผมก็ขุดดินใส่ในกระท่อม แต่ยังไม่เสร็จเลยครับ เมื่อวานฝนตกมาอีก ซ้ำมาอีก วันนี้ผมกะว่าจะมาขุดดินใส่กระท่อมอีกครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินก็เป็นเสียงมาจากทางวัดครับ วัดลำนางรองเหนือ ผมก็เอาดินมาเทรอบๆกระท่อมไว้ครับเนาะ ซึ่งฝั่งทางนู้นก็ไม่ได้เทดิน แต่ว่าอยู่ตรงระหว่างกระท่อม ตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะครับ ปกติที่ถ้าไม่ได้เทดิน ถ้าฝนตกมาน้ำก็จะไหลไปฝั่งทางนู้นครับ ซึ่งผมเทกั้นทางน้ำเอาไว้ น้ำก็เลยไม่ไหลไปฝั่งทางนู้นครับ มันก็เลยมารวมกันอยู่ที่ใต้กระท่อมตรงนี้แหละครับ แต่ผมก็ขุดดินใส่แล้วครับเมื่อวาน ข้างหลังกระท่อมนี่ยังขุดดินมาใส่ยังไม่เสร็จเลยนี่ น้ำท่วมครับ ตรงนี้มันต่ำเนาะ ใต้กระท่อมมันก็ต่ำ ฝั่งทางนู้นมันก็สูงครับ น้ำก็เลยไม่ไหลไป อันนี้ผมเปิดทางน้ำแล้วครับ ปกตินี่น้ำมันจะไหลไปฝั่งทางนู้นเนาะ ถ้าผมยังไม่ได้เทดินเนาะ <laughs> แต่ผมเทดินกั้นไว้หมดแล้ว ทีนี้น้ำก็เลยไม่มีที่ไป รถมอเตอร์ไซค์ผมก็เอาเข้ามาไม่ได้ครับ มันจมเลยครับ อันนี้รอยรถมอเตอร์ไซค์น้องเอิร์ธครับ ขับออกไปไม่ได้ครับ ต้องเข็นกันออกไปเลย เมื่อคืนนี่ผมเดินจับกบจับเขียดอยู่แถวๆนี้แหละครับ แถวๆกระท่อมแถวนี้นี่ จับเขียดตัวประมาณโป้มือนี่เนาะ ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ได้สักครึ่งขวดโพลาริสครับเนาะ ครึ่งขวดโค้กนั่นแหละ ขวดโค้กขวดใหญ่ เดี๋ยวผมขุดดินก่อน เดี๋ยวจะไม่เสร็จอีกครับวันนี้ เพราะเมื่อวานผมก็ขุดทั้งวันก็รู้สึกว่าได้แค่นี้เอง เมื่อวานก็เหนื่อยพอสมควรครับ ขุดดิน ทั้งขุดดิน แล้วก็เจอฝนตกอีก ขุดทั้งฝนเลย เมื่อวานนี่ขุดใส่ทั้งฝนเลย ขุดดิน แข่งกันกับฝนเลยครับ อากาศร้อนมากเลยครับ ผมคิดว่าบ่ายๆฝนน่าจะตกมาแน่นอนเลย ร้อนอบอ้าวมากเลย ก็เสร็จแล้วครับ อยู่ข้างหลังกระท่อมก็ขุดดินใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็จะ เอาโต๊ะครับที่ผมรื้อออกจากตรงนี้เนาะจะเอาไปใส่ข้างๆกระท่อมฝั่งทางนู้นครับ จะทำเป็นที่นั่งหรือที่วาง ถังน้ำดื่ม จะได้เอาไว้ฝั่งนู้นจะได้ไม่เกะกะครับเอาไว้ตรงนี้มันรู้สึกว่าจะเกะกะครับนี่ ถังน้ำดื่มเนาะ กระท่อมก็จะแคบๆไปหน่อย <laughs> ก็ช่วงนี้นี่ผม ก็ยังไม่ได้เข้าป่าครับไปขัดห้างหรือว่านอนบนห้างนอนบนต้นไม้เนาะเพราะว่า กรมอุตุนี่เตือนว่าพายุ อ้าวหมาน้อยครับหมาน้อย หมาน้อย2ตัวครับพี่สาวเอามาให้เลี้ยงเพราะว่าอยู่กระท่อมนี่บางทีไม่มีคนอยู่ก็จะมีหมาน้อยเนาะ2ตัว เฝ้ากระท่อมใครมาก็จะเห่า พอได้ให้เขารู้ครับว่า <laughs> ยังมีหมาอยู่ในกระท่อมอยู่ครับ <laughs> ก็ ฝนตกเนาะ กรมอุตุ เตือนครับว่าช่วงนี้นี่เป็นพายุฤดูร้อน จะมีฝนฟ้าคะนอง เมื่อวานก็ฝนตก ก็ไม่ถือว่าแรงสักเท่าไหร่ครับแต่ตกนาน นานมากเลยนานเป็นชั่วโมง ฟ้าผ่าอยู่ทางนู้นครับอยู่ที่ทำเลครับที่ทำเลหมู่บ้านครับ ผมมองไปนี่ผมมองเห็นเลยครับ สายฟ้าผ่าลงแถวๆที่ทำเลตรงนี้แหละครับ ผมก็กำลังขุดดินอยู่ข้างหลัง เอ้ยร้องทำไมวะ ผมก็กำลังขุดดินอยู่ข้างหลังอีกอย่างจอบผมจะเป็นจอบเหล็กครับผมก็เลย ไม่กล้าขุดต่อเลยเพราะว่าจอบผมเป็นเหล็ก กลัวฟ้ามันจะผ่ามันจะลงมาผมก็เลย ขุดได้แป๊บหนึ่งครับขุดตากฝนเลย ผมก็กลัวเกรงจะเป็นอันตรายผมก็เลยเข้ากระท่อมเข้าร่มคืน ก็เลย ยังไม่กล้าไป ป่าครับช่วงนี้ เพราะว่าฟ้าผ่าฟ้าลงแรงมากเลย ยังไงเราก็เน้นความปลอดภัยให้มากที่สุดครับอัปเดตกระท่อมปลายนาให้พี่น้อง FC ได้ดูไปเรื่อยๆ <laughs> ว่ากระท่อมปลายนาหรือว่าโคกน้องนาไปถึงไหนแล้วแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่ไปถึงไหนเลยเพราะว่าฝนตก ทำอะไรยังไม่ได้เลยครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำ เตียงต่อเลยหรือว่าโต๊ะนั่ง มานี่ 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 นี่ครับ หมาที่พี่สาวเอามาให้เมื่อเช้านี่สองตัว ตัวดำกับตัวออกนวลๆ ขาวๆ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าแบบไหนดีนี่ เดี๋ยวให้น้องอังเปากับน้องเอิร์ธครับมาตั้งชื่อให้ <laughs> ซึ่งเอาไว้เฝ้ากระท่อม อยู่นี่แหละครับ เอาไป นานนานนาน ดื้อแล้วดื้อแล้ว พี่น้อง FC หลายท่านถามถึง มะค่าโมงที่ผมเพาะเอาไว้เนาะว่าได้ปลูกหรือยังหรือว่าโตขนาดไหนแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC ทุกท่านไปดูครับ ว่ามะค่าโมงของผมที่เพาะปลูกนี่ มันโตขนาดไหนแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ปลูกครับยังไม่ได้ปลูกก็ยัง อยู่กับ ถุงอยู่เลย เพราะว่าผมก็ยังไม่กล้าปลูกยังไม่กล้าลงดินกับช่วงนี้เพราะว่า ฝนตกมาก็จริงครับแต่กลัวมันไปแล้งตอนช่วงเมษาครับหลังเมษาไปกลัวจะแล้งครับถ้าไปปลูกในป่านี่เราไม่มีน้ำรดแต่เราปลูกในบริเวณพื้นที่ของเรานี่เราก็สามารถมีน้ำรดอยู่ครับแต่ผมจะเอาไปปลูกในพื้นที่ของผมก่อนครับเนาะพื้นที่โคกหนองนา เอาเดี๋ยวให้ดูก่อน ว่ามันโตขนาดไหนแล้วครับ นี่ครับ ก็ย้ายมา3รอบแล้วครับนี่ ย้ายมาจากทางนู้นครับทางข้างสระฝั่งทางนู้นเนาะแล้วก็เอามาไว้อยู่ข้างห้องน้ำ พอเธอขุดดินพอขุดดินใส่ตรงนี้ครับมันน้ำท่วมเนาะผมก็เลยย้ายมาตรงนี้ครับนี่ ย้ายมาตรงนี้แหละ รอบที่3แล้วก็ ใส่กันร้อนครับให้เขาด้วย ก็ใหญ่แล้วครับใหญ่พอสมควรแล้ว ประมาณ140 ถึง 150 ต้นครับนี่ อันนี้ก็เป็นมะค่าแต้ครับ ได้แค่ต้นเดียวเอง นอกนั้นเป็นมะค่าโมงหมดเลย ภารกิจของผมวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับ เอาดินขุดดินใส่กระท่อม แล้วก็ทำโต๊ะนั่ง มีท่านท่านหนึ่งครับ เข้ามาคอมเมนต์เนาะว่า รจนากับผมนี่ทำไมได้มาชอบพอกันหรือว่ามารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน จนถึงทุกวันนี้เนาะ ทั้งๆที่รจนาก็เป็นคนที่ขาวสวย แต่มาดูตัวผมนี่ ผมนี่เป็นคนที่ดำขี้เหร่มากเลย <laughs> เขาก็ว่าอย่างนั้นเนาะทำไมรจนา มารักผมชอบผมได้ยังไง ผมก็จะบอกอย่างนี้เนาะฝากไปถึงคนนั้นแหละที่เข้ามาคอมเมนต์ผมเนาะก็ไม่น่าใช่ FC ที่เข้ามาติดตามผมแน่นอน น่าจะมาดูแบบเผินๆ ผมจะฝากบอกว่า รักกันที่หน้าตาเมื่อแก่ชราก็นายหนี รักกันที่ความดีจะกี่ปีก็เหมือนเดิม บางคนนี่รักกันที่หน้าตา พอแก่ชราก็เบื่อหน่ายกันครับ แต่ถ้าเรารักกันด้วยความดีนี่ หลายสิบปีจนถึงแก่ชราก็ไม่เบื่อกันครับ ผมกับรจนานี่แต่งงานกัน ได้ 17 ปี แต่เริ่มคบกันจนอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ก็ 19 ปีแล้วครับ ซึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆเลย 19 ปีนี่ ทุกข์ยากมาด้วยกัน ลำบากมาด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ หรือว่าเขตปริมณฑลกรุงเทพนั่นแหละครับ ก็ได้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่นั่นเลยครับทำงานโรงงานทั้งสองคนเลย ช่วงนั้นก็เป็นช่วง เขาเรียกว่าค่าแรงขั้นต่ำนี่ขึ้น 300 พอดีเลย ผมก็ได้มีโอกาสเนาะเข้างานโรงงานพอดีเลย ทำงานเดือนหนึ่งนี่ สองคนนี่สามารถหาเงินได้ตอนนั้นก็ เก็บเงินได้เลยครับ เดือนละ2 ถึง 3 หมื่นเลยช่วงนั้น ก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายก็มาได้รถหกล้อนี่แหละครับ ก็รจนาเป็นคนเก็บเงินเก่ง เนาะแต่ผมนี่เป็นคนใช้เงินเก่งครับ <laughs> ก็เพื่อนฝูงเยอะ ก็เป็นธรรมดาสำหรับผู้ชายเนาะแต่ผู้หญิงเขาจะเก็บเงินเก่งอยู่แล้ว ซึ่งรจนานี่เป็นคนที่ประหยัด มัธยัสถ์มากเลย ก็เราก็ ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ารักกันด้วยเหตุผลใด แต่สุดท้ายก็รักกันจนถึงทุกวันนี้แหละครับ พี่น้อง FC หลายท่านถามถึงน้องรจนาเนาะ ว่าทำไมไม่เห็นมาทำคลิปด้วยกัน หรือให้ผมพารจนาไปขัดห้างนอนบนต้นไม้ด้วยกัน รจนาจะหยุดได้ ตอนสงกรานต์ทีเดียวเลยครับ ซึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วครับสงกรานต์อีกไม่กี่วันเอง เดี๋ยวช่วงสงกรานต์เดี๋ยวผมจะพารจนาไปขึ้นนอนบนต้นไม้ ขัดห้างบนต้นไม้ให้พี่น้อง FC ได้ชมกันแน่นอนครับ แต่รจนานี่ช่วงก่อนๆหน้านี้นี่ ลาพักร้อนมา ประจำเลยช่วงนั้นเนาะรู้สึกว่าพักร้อนจะเหลือน้อยแล้ว ก็เลยรอกลับสงกรานต์ทีเดียวเลย ยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ